สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการเปลี่ยนโปรไฟล์ แล้วก็การเอ่อเปลี่ยนวอลเปเปอร์พื้นหลังของแชทคนอื่นๆนะคะ แล้วก็เราต้องมีแอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนนะคะเอ่อ เดี๋ยวเราจะไปเอ่อที่ ไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ เราต้องไปดาวน์โหลด เราต้องไปที่ Play Store ก่อนนะคะ แล้วก็กด Search ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอ่อ เขียนว่าเอ่อเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขียนว่า ไลน์ แล้วก็ถ้าเจอแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปเลย นี่ค่ะ เออมันที่จริงอันนี้เราโหลดแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ถ้าอัปเดตไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะติดตั้งแล้วนะคะ เราก็ไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ เลย ขออภัยนะคะ คือเอ่อกดเอ่อเข้ามาค้างอยู่นะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาเปลี่ยนโปรไฟล์กันก่อนเนาะ เอ่อ นี่เราก็ไปกดที่รูปหน้าตัวเองแป๊บนึง เออเราก็จะกดไปที่รูปหน้าตัวเองนะคะ แบบนี้ เราก็กดเข้าไปเลย แล้วก็เราจะให้แบบสอนภาพพื้นหลังด้วยนะคะ แล้วก็กดไปที่ภาพพื้นหลังข้างหลังเลย อันนี้เราปิด เดี๋ยวเราจะปิด ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ นี่ค่ะ เออ แล้วแล้วก็กดแก้ไขนะคะ เราจะเอ่อทำยังไงก็ได้ เราจะแบบถ่ายรูปเอง หรือว่าถ่ายวิดีโอเองนะคะ หรือว่าแต่งโปรไฟล์ หรือว่าเลือกรูปและวิดีโอนะคะ แล้วก็เอ่อกดเลือกรูปและวิดีโอก็ได้เนาะ สมมุติ เออเอาเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ นี่เอาอัน อันไหนแล้วอะนี่อันนี้นี่ เออ แล้วก็กดต่อไปนะคะ เราก็แบบปรับได้สบายๆเลย ปรับปรับปรับอย่างนี้ ปรับอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็กดต่อไปนะคะ ถ้าพอใจแล้วก็กดต่อไป แล้วก็ ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ปิดเสียงอยู่เนาะ เออเขาบอกว่าวิดีโอหน้าปกมีความยาวสูงสุด สิบห้า วินะคะ เราก็ประมาณนี้แหละ เราก็แบบจะถ้าปรับลงอย่างนี้ก็ได้ ปรับแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กดต่อไปได้เลย เราจะไปแชร์ที่ Story ไหม เรา เราไม่อยากไปแชร์ที่ Story นะคะ เราก็กด เอ่อ ติ๊กถูกตรงนี้นะคะ อีกทีนึง เอ่อ ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมมันก็จะหายไปนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลย แล้วก็แค่นี้นะคะ ส่วนโปรไฟล์นะคะ เอ้ย ส่วนเอ่อข้างหลังเป็นตรงเอฟเฟกต์นะคะ เราก็กดไปที่เหมือนเดิมเลย แล้วก็แก้ไข แล้วก็กดแต่งโปรไฟล์ แล้วก็จะเอาเป็นแบบเอฟเฟกต์ตรงไหนก็ได้นะคะ เราก็กดไปที่เอ่อตรงนี้เนาะ ตรงแบบประกายวิบวับตรงนี้ประกายวิบวับจะเป็นแบบสติกเกอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะคะ นี่เอ่อสติกเกอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ยค่ะ นี่อย่างเงี้ยค่ะ แบบฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว เราก็ไม่แชร์ไปยัง story เนาะ ถ้าเราไม่เอาแล้วก็กดกากบาท อุ้ยไม่ใช่ เราก็กดลบทิ้งตรงนี้อ๋อทำยังไงแล้วทุกคน อ๋อ นี่ไง กดกากบาททิ้งนะคะ กดกากบาททิ้ง แล้วก็ เออถ้า เออแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ แต่เราจะไม่นะคะ ส่วนโปรไฟล์นี้ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็กดแก้ไขค่ะ แล้วก็เลือก เออเออเลือกเหมือนเดิมเลย จะเอาแบบไหนก็ได้เนาะ สมมติจะเอาภาพนี้ เราก็แบบบีบอัดได้เหมือนเดิมเลย เออเราจะแบบทำจนกว่า เออจะพอใจอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กดต่อไปนะคะ มันก็จะเป็นรูปภาพอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาจะบอกว่าไปแชร์ยัง story ก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วก็เราจะเออสอนทำเป็น wallpaper ข้างหลังนะคะ เออเราก็จะไปที่คนนี้เลย เอออันนี้เราจะ เราก็จะกดไปที่ เอ่อ ขีดสามขีด เดี๋ยว ขีดสามขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็ เอ่อ กดเข้าไปเลยเนาะ แล้วก็เลือก เออ อุ้ยแป๊บนึงนะคะ เออเลือกไปที่ข้างล่างนะคะ แล้วก็กดตั้งค่าอื่นๆนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือก อุ้ย แล้วก็เลือก wallpaper นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยเนาะ แล้วก็เลือกอะไรก็ได้นะคะ สมมุติถ้าเป็นเลือก wallpaper เออมันก็จะมีแบบอย่างอื่นให้อะสมมุติเลือกอันนี้ แล้วก็เลือกเลยค่ะ กดเลือกเลย แล้วก็ไปทางนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้ว แต่ถ้า เอออยากเปลี่ยนอีกนะคะ ก็ อุ้ย แล้วก็ไปที่ตั้งค่าอื่นๆ แล้วก็ wallpaper เหมือนเดิม แล้วก็กล้อง แล้วก็ถ่ายรูปได้เลย นี่ค่ะแบบนี้เราก็จะไม่ถ่ายรูปนะคะ เออเราก็กดเลือกจากวิดีโอ เอ่อ ข้างวิดีโอก็ได้นะ เอ้ย ข้างรูปภาพนะคะ นี่สมมติเราจะเลือกอันนี้เราก็กดต่อไปแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ สมมุติเราจะเอาภาพนี้แล้วก็กดต่อไป แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็นี่ค่ะมันก็จะเป็นภาพนี้แล้ว แล้วก็เราก็จะทำเป็นเหมือนเดิมนะคะ <laughs> โอเค แล้วก็เลือกเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นยังไง เออ <laughs> ลืมตัวไปหน่อย เออเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ การเปลี่ยนโปรไฟล์ การเปลี่ยนวอลเปเปอร์ แล้วก็การเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เอ่อ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย